พระสยามเทวาธิราช เป็นเทวดาคู่บ้านคู่เมืองที่ปกปักรักษาชาวประชา และประเทศชาติชาวสยามของเราให้รอดพ้นจากภัยรุกรานจากนอกประเทศ จนทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขจวบจนทุกวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ วันนี้โตหลงกรุงขอหยิบยกเหรียญดีมีมงคลอีกหนึ่งเหรียญครับ นั่นคือเหรียญ10 บาท ครบ 50 ปีธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นเหรียญตัวติดหายากอีกหนึ่งเหรียญที่นักวิชาการสะสมชี้นะครับ จะมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์คฑาสั้นและก็คฑายาวนะครับ และเหรียญที่หายากตัวติดนะครับ และมีราคาสูงนั่นก็คือเป็นเหรียญที่มีคฑาสั้นนะครับ จะไม่มีปลายคฑาออกมา นั่นคือเป็นเหรียญที่